มาดูคุณวีระกรคำประกอบสสนครสวรรค์พลังประชารัฐเนี่ยนะคะออกมาให้สัมภาษณ์หรือพูดอะไรทีไรเนี่ยนะคะมันจะต้องมีประเด็นอะไรต่อยอดจากตรงเนี้ยไปทุกที
แต่เขาเป็นสสมานานไง
ใช่
มันก็เลยมีความอาจจะมีความเก่าเกมที่จะพูดได้อะ
ใช่ ใช่คือวันนี้นะคะคุณวีระกรเนี่ยพูดถึงเรื่องของกระแสยุบสภาก็มีการพูดว่าการคาดการณ์ว่าสสจะทยอยลาออกตั้งแต่ 24 ธันวาคมเป็นต้นไปให้ทันเงื่อนไขให้เป็นสมาชิกพรรค 9 วันในกรณีรัฐบาลอยู่ครบวาระ 4 ปีเนี่ยคิดกันไปเอง เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะคะนายกยุบสภาแน่แล้วก็คาดว่าจะเป็นช่วงวันที่ 10 มีนาคม หรือบวกลบ 10 วันคือประมาณปลายกุมภาถึงวันที่ 20 มีนาคมปีหน้า
เดี๋ยวนะกล้าพูดว่านายกยุบสภาแน่
ใช่ คือ ตอนแรกเป็นกระแสคนนั้นก็จะบอกเนี่ยเพื่อไทยจะบอกกันยุบวันนั้นยุบวันนี้นี่คุณวีระกรมาเลยนะคะไปเช็คไทม์ไลน์ปฏิทินละคาดว่าเป็นช่วง
อืม อืม
กุมภา
อืม
ถึงมีนาคม อย่างนี้เลย
บวกลบ10วันอะไรอย่างงี้คือ detail เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่อันนี้นะคะคือบอกว่าเป็นเทคนิคกฎหมายเพราะว่าไม่มีรัฐบาลไหนอยู่ครบ4ปีหรอกนี่นะคะว่าอย่างนี้แล้วก็บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะยุบสภาก่อนครบวาระ
อืม
1-3 สัปดาห์เพื่อให้มีเงื่อนเวลาสังกัดสมาชิกพรรค30 วันไงคือจะได้ไปหาพรรคใหม่ทันแล้วก็ไปเลือกตั้งทันว่าอย่างนั้นว่าง่ายๆนะคะทีนี้คุณวีระกรบอกว่าถ้าตามเทคนิคเนี่ยจะยุบก่อนครบวาระเล็กน้อยพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่ครบ4ปีเต็มหรอกเพื่ออะไรเพื่อแก้เผ็ดสสไม่ให้ย้ายพรรคได้ทันเพราะท่านไม่เล่นการเมืองไม่มีการเมืองในสมองอันนี้คุณวีระกรว่าอย่างนี้นะคะ1มาคาดการณ์ละว่ามียุบสภาแน่นอนแล้วก็ยุบสภาเมื่อไหร่2ทีนี้นะคะยังพูดถึงเรื่องพลังประชารัฐว่าส่วนพลังประชารัฐที่ว่าจะชูพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อหรือไม่เนี่ยอันนี้ยังไม่มีความคืบหน้านะแต่แนะนำว่าพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรเนี่ย
อ่า
เป็นพี่น้องกันมีความเกรงใจกันมากการที่จะไปพูดทำร้ายจิตใจอีกคนนึงเขาไม่มีแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยควรไปตกลงกันว่าจะให้ใครเนี่ยเป็นนายกในนามพปชรในสมัยหน้านะคะก็ต้องคุยกันแล้วล่ะ
อืม อื้อหือ
นี่
โอ้ทำไมกล้าพูดเยอะจังเลยนะ
<laughs> ต้องคุยกันแล้วล่ะ
คือแต่ละครั้งอะคุณวีระกรคำประกอบสสนครสวรรค์จาก
ค่ะ
พลังประชารัฐเนี่ยให้สัมภาษณ์เนี่ย พูดเยอะอะพูดเยอะมาก
ใช่ ใช
แล้วมันเป็นป่ระเด็นทั้งนั้นเลยอะ
อืมเพราะตอน
เพราะว่าไอ้เงื่อนไขเวลาเนี่ยนะถ้าเกิดว่ายุบสภา
อืม
ยุบสภาเนี่ยเป็นผลดีกับสสแน่นอน
อืม
สำหรับสสที่อยากจะย้ายพรรคนะเพราะมันแค่ 30วัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ครบวาระมัน90วันเพราะฉะนั้นถ้าไม่ยุบสักทีนึงแล้วดูทรงแล้วยังไงก็ไม่ยุบก็ถ้าตามปฏิทินตามไทม์ไลน์ตั้งแต่24ธันวาเป็นต้นไปคือต้อง
อืม ค่ะ
ย้ายหรือต้องออกจากที่เดิม
อืมอืม
เพื่อให้มันทัน90วัน
อืมไม่งั้นเนี่ยจะถ้าเกิดจะมีการโยกย้ายถ่ายเทไปพรรคไหนนี่นะคะถ้ามันไม่ทันการเนี่ยมันก็จะลงเลือกตั้งสมัยหน้าไม่ได้
แต่คุณวีระกรบอกว่านายกยุบสภาแน่
อืม
โอ้โห ก็ว่ากันไปนะฮะ
ค่ะ
ความเคลื่อนไหวของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกล วันนี้เนี่ยมีให้สัมภาษณ์นะครับพูดถึง เรื่องของการจับมือจับขั้วของการเป็นรัฐบาล
อืม
ในสมัยหน้าสมมุติเขาก็เลยมีการสมมุตินักข่าวก็เลยถามว่ามันมีช้อยนี้ไงว่ามันก็มีอยู่กระแสข่าวที่เป็นไปได้ว่าพลังประชารัฐอาจจะจับมือกับเพื่อไทยเนี่ยตั้งรัฐบาล
ค่ะ อืม
ก็ได้อันนี้มันคือหนึ่งช้อยที่เป็นข่าวออกมานะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ช้อยต่อมาคือเอ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเพื่อไทยกับพลังประชารัฐจับมือกันได้แล้วก้าวไกลล่ะก้าวไกลจะห้อยตามเพื่อไทยมาร่วมเป็นรัฐบาลกับพลังประชารัฐได้ไหม
อืม
อันนี้คือประเด็นน่าสนใจเลย
ค่ะ
ไปฟังว่าคุณพิธาตอบยังไงในประเด็นนี้ฟังดูฮะ
กับใครครับ อ๋อกับพลังประชารัฐนี่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับอุดมการณ์ต่างกันไปแล้วก็สืบทอดอำนาจจากเผด็จการมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่พรรคก้าวไกลจะเริ่มผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย มันฟันธงอย่างนั้นไม่ได้แต่สามารถพูดได้ว่าจะร่วมกับใครเนี่ยเอาเงื่อนไขมาเป็นตัวตั้งไม่มีการเจรจาใต้โต๊ะไม่มีการไปข้างหลังประชาชนแล้วก็อะไรอย่างนี้เราก็ต้องรู้ว่าเงื่อนไขของเรามีอะไรที่เรายอมได้อะไรที่เรายอมไม่ได้ซึ่งผมยังไม่รู้ว่าอันนั้นคืออะไรเนาะแต่ในขณะเดียวกันก็พูดได้ว่ามันมีพรรคการเมืองที่มาจากระบบรัฐประหารการสืบทอดอำนาจที่ยังไงแล้วก็ไม่มีวันเข้าร่วมได้แน่นอนนะส่วนตรงกลางไอ้สีเทาๆกว่า50เฉดระหว่างดำกับขาวเนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องดูกันอีกทีหนึ่งว่า
กับพลังประชารัฐจับมือกัน แล้วก้าวไกลจะเข้าไปอยู่ในจุดนั้นไหมคะ
ผมยังไม่เชื่อว่าคือผมคิดว่านั้นมันเป็นสมมติฐานที่ไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เห็นความชัดเจนจากทางเพื่อไทยว่าเป็นหรือเปล่าถ้าเกิดเราตอบอย่างนั้นไปเนี่ยมันก็ข้ามขั้น <laughs> ในสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดนะแต่ที่ตอบได้ก็คือว่ายินดีร่วมกับพรรคเพื่อไทย แต่ไม่ร่วมกับพรรคพลังประชารัฐ ส่วนจะสูตรการจับขั้วยังไงอันนั้นมันเป็นสมมติฐานที่ยังอยู่ไกลไปกว่าสิ่งที่หัวหน้าพรรคอย่างผมจะตอบให้เป็นประเด็นการเมืองต่อไป
สรุปก็คือว่าไม่ขอวิจารณ์พรรคเพื่อไทย
ค่ะ อืม
ถ้าคือนักข่าวก็ถามถ้าเพื่อไทยร่วมกับพลังประชารัฐจะยังไงเขาไม่ขอพูดแต่ส่วนตัวก้าวไกลไม่ร่วมกับพลังประชารัฐแน่นอนเพราะว่าอุดมการณ์ต่างกัน
อืม อันที่จะถามว่าเอ๊ะมันก็มีกระแสข่าวของพลังประชารัฐนะคุณที่บอกว่าเอ๊ะพลเอกประยุทธ์เนี่ยฮะกับพลเอกประวิตรเนี่ยจะไปต่อด้วยกันไหมนะคะแล้วก็มีกระแสข่าวว่าสมมุติว่าอันนี้นักข่าวถามนะว่าถ้าเกิดว่าเขาแยกทางกันเนี่ยแล้วก้าวไกลจะไปไหมจะไปร่วมกับพลังประชารัฐไหมอันนี้พิธาก็ย้ำว่า ไม่ได้แน่นอน
ช้อยนี้ก็ไม่เอา
ไม่เอายังไงก็ตามไม่เอาเพราะว่าเป็นนายกคนละครึ่งอ่ะ2 ปีก็หมดอายุอ่ะไม่มีประสิทธิภาพแน่นอนและรักษาอำนาจไม่ได้แน่นอนคือยังไงก็ไม่เอาว่าอย่างนั้นเถอะ เนี่ยนี่ประเด็นนี้นะคะว่าหนึ่งไม่ร่วมงานกับพลังประชารัฐแน่หรือต่อให้สองลุงเนี่ยเขาแบบไม่ได้เดินด้วยกัน ก็ไม่ไปแน่
ให้เลือกสักลุงหนึ่งก็ไม่เอา
ไม่เอาแม้สักลุงไม่เอา แต่ไม่มีประเด็นต่อเนื่องคุณผู้ชมนะคะนอกจากเรื่องของไม่ร่วมงานกับพลังประชารัฐเนี่ยเขาก็ถามว่าเอ๊ะมันมีกรณีที่ก้าวไกลเนี่ยถูกพรรคไทยภักดีร้องยุบพรรคเพราะว่าตอนนี้นะคะก้าวไกลเองเนี่ยก็ยังเดินหน้าที่จะแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 อยู่นะคะคุณพิธาจะว่าอย่างไรไปฟังกันค่ะ
64 เรื่องนี้ไม่มีน้ำหนักนะครับไม่มีน้ำหนักเพียงพอ ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมาย 112 เนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ใช่เรื่องใหม่นะพรรคพูดตั้งแต่ปี 2564 นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราทำเพราะเราต้องการที่จะหาเสียงแต่ว่ามันเป็นความรับผิดชอบนะครับเป็นจุดยืนของการที่เรามาเป็นสสในการ ปกป้องสิทธิเสรีภาพนะครับแล้วก็การทำให้สถาบันทุกสถาบันรวมถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ได้แล้วก็เป็นสากลมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเส้นแบ่ง นะครับมันจะเป็นเส้นแบ่งทางการเมืองแล้วก็ไม่ควรที่จะมาเป็นเส้นแบ่งทางการเมืองเราควรที่จะมาแข่งขันกันในเรื่องของนโยบายแต่ผมไม่สามารถทิ้ง พี่น้องประชาชนที่โดนจับกว่า 280 คนแล้วก็ 20 คนที่อายุต่ำกว่า 17 ได้ ยังไงมันก็คงต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องผลักดันต่อ ในรัฐสภานะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแก้ของนิติบัญญัตินะครับไม่ได้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเรื่องนี้ไม่
ไม่มีความกังวลนะ คือเขาดูไม่ได้มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็อย่างที่คุณพิธาให้สัมภาษณ์ไปว่าดูแล้วเรื่องนี้ก็เชื่อว่าไม่มีน้ำหนักเพียงพอแต่ว่า
ที่จะทำให้ถูกยุบพรรค
ใช่แต่ว่าการเดินหน้าแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลเนี่ยมันก็ทำให้ในการเมืองเองเนี่ยดูเหมือนกับว่าพรรคเนี่ยนะคะจะยืนเหงาๆใช่ไหม
ใช่เพราะว่าไม่มีใครเอาด้วยเลยฮะ
ยืนเหงาๆ
ไม่มีใครเอาด้วยแม้กระทั่งพรรคร่วมฝ่ายค้าน
อืมอืม
ฝั่งนั้นเองเขาก็ไม่มีใครเอาด้วย
อืม
คือเขาก็รู้ว่าอะไรควรไม่ควร
ค่ะเออ
แต่อันนี้ก็คือมันมีคือจริงๆที่เขียนออกมาเป็นข่าวมันมีคำพูดหนึ่งที่เขาพูดออกมาเลยนะฮะว่าพรรคไม่สามารถทิ้งประชาชนที่ถูกจับได้
อืม
แล้วประชาชนที่ถูกจับเนี่ยในบริบทนี้ที่เขากำลังพูดถึงอ่ะก็คือถูกจับในมาตรา
อืม
112 นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไอประชาชนพวกนั้นเนี่ยที่คุณพิธาพูดถึงเนี่ยนะครับก็คือก้าวล่วงสถาบัน
อืม
จับจ้วงหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ ให้ร้าย หลายสิ่งหลายอย่างไม่งั้นไม่ถูกศาลออกหมายจับและไม่ถูกดำเนินคดีแน่นอนแต่นายพิธากำลังบอกว่าไม่สามารถทิ้งประชาชนเหล่านั้นที่ถูกจับได้เพราะว่าพรรคทำเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี
อืม ใช่ ใช่
64
บางคนเนี่ยก็หนีไปต่างประเทศแล้วก็มี
ซึ่งสสก้าวไกลเองก็เป็นคนไปประกันตัวให้
อืม เนี่ยนะ
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของมีเกี่ยวข้องกับทางด้านหมอวรงค์ด้วยนะเพราะว่าหมอวรงค์ก็ไปร้องเรื่องนี้หมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับหัวหน้าพรรคไทยภักดีฮะได้มีการโพสต์คลิปนะครับที่พูดถึงเรื่องของหนังสือนี้น่าสนใจมากนะฮะสถาบันกษัตริย์ความจริงที่ถูกบิดเบือนเป็นหนังสือของอาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับ
ค่ะ
ที่ระบุถึงการออกมาเคลื่อนไหวการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อวันที่ 10 สิงหาคมปี 63 หรือว่ากลุ่มการเมืองและก็พรรคการเมืองที่ออกมาเรียกร้องแก้มาตรา 112 ซึ่งหลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วหมอวรงค์บอกว่าทำให้เห็นภาพความเชื่อมโยงของขบวนการเปลี่ยนประเทศ เป็นสาธารณรัฐไทยหรือว่า Republic of Thailand ซึ่ง ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวร้อนแรง อย่างไรก็ตามแม้หลังจากที่สังคมประชาชนตื่นตัวมากขึ้นความเคลื่อนไหวของกลุ่มที่ต้องการเปลี่ยนประเทศจะแผ่วลง แต่สิ่งที่ต้องกังวลก็คือการทำงานของคนเหล่านี้ยังมีความเคลื่อนไหวโดยใช้การเลือกตั้งที่จะถึงในอีก 5-6 เดือนข้างหน้าเนี่ยมาเป็นเครื่องมือเพื่อ นำไปสู่การเปลี่ยนประเทศจาก Kingdom of Thailand เป็น Republic of Thailand ขณะนี้เกิดขึ้นจริง
ค่ะแล้วก็คุณหมอวรงค์นะคะก็คือเล่า เรียกว่าย่อๆประเด็นสำคัญเนี่ยนะคะให้เราฟังว่ามันเป็นอย่างไรนะคะคือคุณหมอบอกว่าคนเหล่านี้ทำงานเป็นขบวนการแต่ฝ่ายที่รักชาติรักแผ่นดินนั้นน่ะ ต่างฝ่ายต่างทำต้องย้ำว่าขบวนการเหล่านี้ส่วนใหญ่มาจาก elite class หรือเป็นคนชนชั้นสูงมีฐานะเรียนนานาชาติหรือต่างประเทศมาจากครอบครัวที่มีฐานะดีแล้วก็รับแนวคิดจากตะวันตกโดยที่ไม่สนใจรากเหง้าของประเทศการทำงานเนี่ยนะคะคุณหมอเล่าให้ฟังว่ากลุ่มนี้จะแบ่งออกเป็น4ทีม 1. ทีมเงินทีมเงินก็คือจะระดมทุนทั้งในประเทศต่างประเทศนับหมื่นล้านเลยนะคะสนับสนุนทีมงานต่างๆโดยเฉพาะเงินจากตะวันตกที่ต้องการแทรกแซงเปลี่ยนแปลงในประเทศไทย 2. ทีมแสงคนกลุ่มนี้จะอยู่ในที่สว่างนะคะคุณผู้ชมลองไปวิเคราะห์ดูว่าใครเป็นทีมไหนและกลุ่มนี้จะสร้างภาพเป็นความหวังของชาติอาจมาในรูปแบบพรรคการเมืองที่ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศแล้วก็เข้ามามีอำนาจรัฐนะคะก็จะพูดถึงการปรับปรุงสถาบันให้ดูว่าสถาบันเนี่ยแย่ลงแล้วถึงเวลาที่ควรจะต้องเปลี่ยนประเทศไปสู่สาธารณรัฐว่าอย่างนี้นะคะ
อืม อืม
3 คือทีมไฟทีมไฟเนี่ย เป้าหมายคือรักษาไฟแห่งความโกรธและเกลียดชังอันนี้จะทำงานร่วมกันทั้งในและก็นอกประเทศบางส่วนอยู่ในประเทศยอมให้ติดคุกสร้างภาพความเสียสละเรียกคะแนนสงสารอาจจะเป็นกลุ่มที่แบบถ้าเรานึกนะกลุ่มที่ออกมาต่อสู้เยอะๆๆๆนะฮะ
อืม อืม อืม
ทีม4คือทีมเงาอันเนี้ยถือเป็นคีย์ในการล้มล้างทีมนี้อาจต้องใช้เงินในการซื้อคนไม่ว่าจะเป็นสายทหารตำรวจอัยการผู้พิพากษาข้าราชการทีมนี้จะใช้เงินมากในการจัดตั้งเพื่อให้แต่ละทีมทำงานได้สะดวกนี่คือ4ทีม
อื
ที่คุณหมอเนี่ยย่อยๆให้ดูกัน
ม เห็นไหมคือเอามีต้องมีเงินด้วยเงินไป่ซื้อคนในระบบต่างๆเหล่านี้เพื่อให้การทำงานของตัวเองนั้นเนี่ยมันสะดวก
ใช
หมอวรงค์บอกในตอนท้ายว่าส่วนตัวเนี่ยไม่เคยเชื่อระบบRepublic of Thailand เพราะปัญหาประเทศเกิดจากการเมืองสถาบันจึงเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของความเป็นชาติเป็น Kingdom of Thailand ที่สำคัญถ้าไม่มีสถาบันมีแต่ความขัดแย้งนำไปสู่การแทรกแซงของมหาอำนาจและล่มสลายของชาติ สิ่งที่สำคัญคือการทำให้ขบวนการที่จะทำให้ไทยเนี่ยเป็นสาธารณรัฐเนี่ยนะครับล้มเหลว นอกจากการรู้เท่าทันของประชาชนแล้วเราต้องได้รัฐบาลที่ซื่อสัตย์สุจริตนำประชาชนไปสู่ความอยู่ดีกินดีประเทศจึงจะรอด
เนี่ย
จึงจะไปต่อ
อย่างที่บอกว่า ขบวนการเหล่านี้นะคะทำงานกันเป็นทีมแล้วแต่ละทีมเนี่ยก็คุณผู้ชมลองไปวิเคราะห์ดูนะคะ
ก็ภาพมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
ใช่ว่าภาพมันชัดว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนนะคะทีนี้พูดถึงเรื่องของ112มาตรา112เนี่ยอย่างที่เราก็ติดตามตลอดว่ามีทั้งคนที่ไปก้าวล่วงสถาบันแล้วก็กระทำความผิดเยอะแยะมากมายบ้างก็หลบหนีไปนะคะบ้างก็ได้รับการประกันตัวไปอะไรก็แล้วแต่วันนี้มีนายคนหนึ่งชื่อนายเวหาแสนชนชนะศึกคุณผู้ชมนี่นะคะอาจจะพอคุ้นหูในชื่อนี้เพราะว่าเขาเป็นผู้ต้องหาคดีหมิ่นเบื้องสูงตามมาตรา112และพรบคอมพิวเตอร์ ที่ไปโพสต์ fake news ในโซเชียลนะคะก็ได้รับการประกันตัวไปล่าสุดค่ะกลุ่มนี้เนี่ยนายเวหาเนี่ยถูกจับ
ครับ
ไปถูกตำรวจจับนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยนะคะไปขโมยเงินทำบุญกฐินกว่า 100,000 บาทที่วัดราชสัทธาธรรมอำเภอเมืองพิษณุโลก นายเวหาเนี่ยไปฉวยโอกาสขโมยเงินสดในกองกฐินตอนที่เขาตรวจนับกันอะเตรียมจะเอาเงินไปถวายวัดละ จำนวนเงิน 110,000 บาทแล้วก็หลบหนีไปคุณผู้ชมคิดดู
อื
นี่คือผู้ต้องหามาตรา112นะคะ
ม
เคยกุข่าวในทวิตที่มันไปพาดพิงก้าวล่วงสถาบัน เคยไปมีคดีเช่นไปหลอกเอาเงินนักวิ่งที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกอันนี้ข่าวดังมาก
อืม
แล้วก็เคยโกงขายข้าวในกลุ่มม็อบ3 นิ้วด้วยกันด้วย
อุ้ย โกงกันเองด้วย แต่เขาก็ถือว่าเป็นไอดอล3นิ้วนะ
ใช่เหรอฮะ
ก็เป็นเซเลบ3นิ้วก็ดัง
ล่าสุดเนี่ยมาขโมยเงินทำบุญแล้วนะคะ
ไม่รู้จะทำมาหากินอะไรละ
โอ้โห
ขโมยเงินกฐินดีกว่าแสนกว่าบาท ข้อหาติดตัวก็เพียบแล้วก็ต้องโดนคดีนี้อีก
ใช่ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไง
เบิดคำสีวาวเบิดคำสีวาว
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะดูวิวาทะกันระหว่างของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคภูมิใจไทยนะฮะแม้ว่าพรรคภูมิใจไทยจะออกมาให้สัมภาษณ์ไปแล้วล่ะนะบอกว่าไม่คุยแล้วไม่อยากทะเลาะด้วยแล้วนะครับแต่ว่าทางด้านพรรคประชาธิปัตย์นะครับนายราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่ากรณีที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้ออกมาโจมตีพรรคประชาธิปัตย์ไปก่อนหน้านี้แล้วก็โจมตีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคบอกว่าโดยหลักในเรื่องของการร่างพรบกัญชากัญชงพรรคการเมืองและนักการเมืองมืออาชีพจะเข้าใจถึงกระบวนการของฝ่ายนิติบัญญัติที่มีหลักในการพิจารณาร่างกฎหมายของสสในสภาซึ่งเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยการออกกฎหมายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบในทุกวาระวาระแรกก็รับหลักการมาไงสสก็อาจจะมีการอภิปรายท้วงติงกันเพื่อให้เป็นข้อมูลในการพิจารณา
ค่ะ
วาระที่2คือชั้นคณะกรรมาธิการหากไม่เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้มีความละเอียดรอบคอบทุกวาระมันก็ย่อมมีการโต้แย้งไม่เห็นด้วยดังนั้นไม่อยากให้บิดเบือนกระบวนการฝ่ายนิติบัญญัติและการที่สมาชิกพรรคภูมิใจไทยกล่าวหานายจุรินทร์ว่าเล่นนอกเกมนั้นต้องถือว่าคนพูดเนี่ยไม่เข้าใจกฎกติกาในระบบประชาธิปไตย คุณจุรินทร์เนี่ยไม่เคยด้อยค่าใครไม่เคยด้อยค่าพรรคการเมืองใดคุณจุรินทร์เป็นนักการเมืองมาอย่างยาวนานทราบหลักเกณฑ์กติกาของบ้านเมืองดี และที่กล่าวหาว่าพรรคไปรับงานใครมานั้นเนี่ย
อืม
ก็อยากให้ออกมาพูดเลยว่าแล้วรับงานใครล่ะเพราะพรรคเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับงานใคร
ค่ะ
ส่วนที่บอกว่าไม่มีระยะมารยาทในทางการเมืองเนี่ยเรื่องนี้บอกหลายครั้งแล้วว่า หลังการถูกหลักการความถูกต้องเนี่ยอยู่เหนือทุกสิ่ง
อืม
ทุกคนถ้ารู้ทั้งรู้ว่าเรื่องกัญชาเนี่ยจะสร้างปัญหาให้กับสังคม ในอนาคตเนี่ยแล้วจะให้พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลไปเห็นด้วยพรรคจะไม่ทำเด็ดขาด
เนี่ยนะคะโอ้โหก็เรียกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ฟาดกันไปฟาดกันมานะคะแล้วก็บอกด้วยว่าตอนท้ายเนี่ยคือประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยไม่มีอะไรต้องเกรงใจกันอีกต่อไปแล้ว เนี่ยนะคะ
มันจบแล้วครับนาย
ใช่แต่ว่าทีเนี้ยนะคะคือวันนี้มันมีขอสั้นๆคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์เนี่ยนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งเพราะว่าทั้งสองพรรคภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ก็อยู่ในร่วมรัฐบาลถูกไหม
ครับ
คุณชัยวุฒิบอกว่าจริงๆก็มองว่าเป็นการทำงานร่วมกันนะคะคือมันก็ปกติแหละคนทำงานร่วมกันอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วก็มั่นใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจะไม่กระทบความสัมพันธ์ภายในพรรคร่วมรัฐบาล นะคะแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์นะคะนายกเนี่ยก็ไม่ได้กังวลเรื่องนี้เพราะว่าเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีเนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยทำเพื่อพื้นฐานที่เป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชน นะคะแต่ย้อนไปบอกว่าอะไรนะคุณราเมศบอกว่าตอนนี้ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยไม่มีอะไรต้องเกรงใจกันอีกต่อไปแล้ว
ไม่ ใช่ คุณอนุทินก็บอกไม่คุยแล้วไปคุยกับเสาไฟโน่น
นี่เขาบอกไปคุยกับเสาไฟฟ้าเนี่ยฮะคุณราเมศก็บอกว่าเรื่องนี้นะไม่เชื่อว่าจะเป็นคำพูดที่เป็นคนระดับหัวหน้าพรรคพูด
แต่คุณชัยวุฒิบอกว่า เป็นเรื่องปกติ
ค่ะทำงานก็ต้องมีความคิดเห็นแตกต่างกันไป
ขอพักแป๊บหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยหมาแมวโดยเฉพาะแมวเนี่ยถูกทิ้งเอาไว้ในบ้านหลังหนึ่งนะฮะบางตัวแห้งตายอยู่ในกรงเลยครับเกิดอะไรขึ้นกลับมาช่วงหน้าครับ
ค่ะ